สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เราก็มาต่อแนวทางกันต่องวด ค่ะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ งวดนี้นะคะที่มาชนกัน9เลขเก่านะคะท่านผู้ชม สรุปหวยลาวงวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดมินให้เด่น1และ3นะคะ บ่ได้เอา30ให้จอยเนาะหลักหน่วย มันแนวทางกันต่องวดนะคะ เด่นวิ่งนะคะ งวดนี้นะคะที่มาชนกันเลข9นะคะ เด่นเก่า ของ สูตรหวยลาวนะคะมา9นะคะ04นะคะ แต่ว่าจะเอา9เด่น9รอง4นะคะ ของเซียนเป๋นะคะของเซียนเป๋ก็ให้เด่น3นะคะรอง เด่น3รองเก่านะคะชนกันที่เลข9นะคะของพ่อเฮง เด่น3และเด่น7ของเซียนใบนะคะ เด่น0รอง4นะคะ ก็จะคัดมาที่47นะคะ4เก่านะคะ97นะคะ ที่มาชนกันนะคะ เด่น9นะคะรอง4เด่น9รอง4นะคะ93 96นะคะ97 93 96 97นะคะ43 46และ47ชนกัน47 97อีกหนึ่งตัวก็คือ93นะคะ กันไว้ก่อนนะคะก็คือ94นะคะ และ41 143นะคะ เด่นสุดๆก็คือ14 197 147 143นะคะ1นะคะอยู่หลักร้อยนะคะนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ชุดสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเสียน เด่น9นะคะวิ่ง9รูด9นะคะ9มาชนกัน9กับ4นะคะงวดนี้นะคะก็4ก็จะมี47ละเด่นนะคะ43เลือกตัว นะคะก็ขอให้ปังนะคะต่องวดนะคะในชุดสรุปนะคะเด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะคะรอง4นะคะ